สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยสามสิบ ขออนุญาตสอบถามครับ ผมลาออกจากงานเอกชนมาอยู่รัฐวิสาหกิจและส่งประกันสังคมต่อไม่ได้เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แปด เดือนแล้วที่ไม่ได้ส่งประกันสังคม ผมสามารถไปเบิกเงินสะสมคืนได้ไหมครับ หรือมีแนวที่ไหนที่จะได้รับเงินสิทธิต่างๆไหมครับ อยากทราบคำตอบมากๆครับ ช่วยตอบหน่อยครับ คือผมตอบแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ การที่คุณจะได้เงินสะสมคืนหรือไม่ คุณต้องดูองค์ประกอบดังนี้ครับ อย่างแรก คุณส่งเงินสมทบมาแล้วกี่เดือน ซึ่งคุณไม่ได้บอกมา ถ้าคุณส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ถ้าคุณเกิดสิทธิชราภาพ คุณจะได้รับเงินสะสมทั้งหมดคืน แล้วก็จบกันไป แต่ถ้าคุณส่งตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป ถ้าคุณเกิดสิทธิชราภาพ คุณไม่ได้เงินสะสมแล้วครับ แต่คุณจะได้ บำนาญ ทุกเดือนเท่าๆกันไปตลอดชีวิตโดยไม่สนว่าบำนาญที่ได้ไปนั้นจะแซงหน้ายอดเงินสะสมแล้วเท่าไหร่ ดังนั้น สาระสำคัญมันอยู่ที่จำนวนเดือนที่คุณนำส่งครับ ว่าถึงหรือไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ถ้าไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ไม่เกิดสิทธิ์บำนาญก็จะได้เงินสะสมครับ และอีกหนึ่งสาระสำคัญครับ ก็คือสาระสำคัญที่ว่าคุณจะ ใช้สิทธิ์ได้หรือยัง นั่นคือเรื่องของอายุครับ ตอนนี้รู้แค่ว่าคุณลาออกจากงาน แน่นอนครับความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ยก็เป็น อีก หนึ่งส่วนที่จะทำให้เกิดสิทธิชราภาพแต่ไม่สมบูรณ์ครับ ต้องไปประกอบกับอายุด้วย ถ้าตอนนี้อายุคุณยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ คุณก็ต้องรอให้อายุถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เสียก่อน หรือถ้าตอนนี้อายุถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้ว ก็ใช้สิทธิ์ได้เลยครับ การที่คุณออกมาแล้ว คุณไปทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ที่ ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน มันก็จะมีผลเท่ากันนะครับ ไม่ได้แบ่งแยกสาขาอาชีพ ไปรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานรัฐวิสาหกิจ ไปบวชเป็นพระ ไปขายก๋วยเตี๋ยว ไปทำงานตัดอ้อยทำไร่ทำนา นอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆ ขอเพียงแต่ว่าไม่เป็นผู้ประกันตน เท่านั้นแหละครับ คุณก็ไม่ถูกตัดสิทธิ์ชราภาพแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นผู้ประกันตนจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอายุเข้าถึงแล้วเนี่ย ถ้าเขายังเป็นผู้ประกันตนอยู่ เขาไม่เกิดสิทธิ์ แต่ของเราเนี่ยคือออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาแล้วนะครับ ก็รอแค่อายุอย่างเดียว จะนอนรอเฉยๆที่บ้าน ไปทำงานอะไรก็ได้ ไปบวชหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ไปเปิดกิจการ เป็นเจ้าของบริษัทก็ยังได้เลย ไม่ได้ทำให้คุณถูกตัดสิทธิชราภาพ และ ไม่ได้ทำให้คุณได้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่น คุณจะไปอ้างว่าก็คุณออกแล้วเนี่ย ในชีวิตนี้คุณไม่มีทางกลับไปเป็นผู้ประกันตนอีกแล้ว ทำไมไม่ให้เงินชราภาพคุณเลย อย่าเพิ่งไปตัดสินครับ จากวันนี้ไปถึงอายุ ห้าสิบห้า จะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าเราเนี่ยจะไม่กลับไปเป็นผู้ประกันตนอีก บางคนมั่นใจ ถูกลอตเตอรี่ รวย บอกว่าชาตินี้ไม่กลับไปเป็นลูกจ้างอีกแล้ว แต่สุดท้ายครับ สองสาม เดือน เงินหมด ไม่มีเงินใช้ ก็ต้องดิ้นรนกลับไปเป็นลูกจ้าง บางคนมีอาชีพอื่นที่บอกว่ามั่นคงกว่าลูกจ้าง แต่สุดท้ายครับ ไปไม่รอดในสาขาอาชีพนั้น ก็ต้องดิ้นรนกลับไปเป็นลูกจ้าง ดังนั้น อย่าเพิ่งตัดสินว่า จะไม่กลับไปเป็นผู้ประกันตนอีก จนกว่าจะอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วเกิดสิทธิชราภาพ เมื่อนั้นแหละครับ จึงจะมั่นใจว่าเมื่อถึงอายุ ห้าสิบห้า แล้ว คุณไม่ได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนจริงๆ คุณจึงจะเกิดสิทธิชราภาพครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ